กราบสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคนที่รักเครื่องเสียงโดยเฉพาะวันนี้นะครับทาง AUDIONICE ของเรานะครับมี item เรียกว่าเด็ดแห่งปีนี้เลยนะครับปี 2022 ต้องบอกว่าหลายๆท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงดังก้องโลกมายาวนานนะครับอย่างแบรนด์ Klipsch นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาเรียกว่าชี้เป้า เพราะว่าหลังจากที่ได้ทดสอบกับลำโพงซับวูฟเฟอร์แล้วนะครับของแบรนด์ Klipsch เนี่ยโอ้โหประทับใจ เรียกว่าเป็นแบรนด์ home theater นะครับในการชมภาพยนตร์แบบมหาชนเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้แน่นอนนะครับที่อยู่ตรงนี้ตรงหน้าของผมนะครับนั่นคือซับวูฟเฟอร์ของ Klipsch นะครับในรุ่นที่มีชื่อว่า R120SW นะครับผม 120 ก็เป็นรหัสว่านี่คือดอก 12 นิ้วนะครับก็จะมีตั้งแต่ 10 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับแล้วแต่ความต้องการและขนาดของห้องของแต่ละท่านนะครับผมที่เห็นตรงนี้นี่ก็เป็นรุ่นท็อปนะครับที่ทางแอดมินผมนี่มีไว้ใช้เองนะครับนั่นคือ center ของแบรนด์ Klipsch นะครับประทับใจครับการที่ผมจะเลือกสินค้าเครื่องเสียงใดเข้ามาอยู่ในห้องทดสอบเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าต้องดีที่สุดในตลาดเท่านั้น และคุ้มค่าเกินราคาครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะครับสำหรับแบรนด์ Klipsch ที่หลายๆท่านรู้จักกันอยู่แล้ว นอกจากหน้าตาอันสวยงามนะครับดอกจะเป็นสีแบบออกทองๆเนอะมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นแนวแบบฮอนนี่คือถ้าเป็นสไตล์ลำโพงแต่สำหรับซับวูฟเฟอร์ของเขานะครับสังเกตนะครับขอบยาวของเขาจะมีความหนาเป็นพิเศษนะครับจะมีช่วงชักแล้วก็ออกแบบตัวตู้นะครับเพื่อเหมาะกับ home theater โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Klipsch นะครับนั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1946 นะครับร่วม 76 ปีเข้าไปแล้วนะครับเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับผมมีรายการผลิตนะครับตั้งแต่ชุดฟังเพลงดูหนัง home theater soundbar นะครับหรือว่าจะเป็นแนวลำโพงบลูทูธนะครับของเขา product หลากหลายมากจนถึงแบบ high-end อย่าง home cinema นะครับเขาจะมีรุ่นใหญ่นะครับราคาร่วมล้านบาทนะครับผม แต่ต้องบอกว่า Klipsch นั้นรุ่นแรกของเขาเลยหลายๆท่านรู้จักกันแล้วนั่นก็คือ Klipschorn นะครับเป็นลำโพงฟังเพลงนะครับที่เรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนะครับคนก็ยังหาซื้อและยังพัฒนาออกมาไม่หยุดยั้งเลยนะครับต้องเรียกว่า Klipschorn นั้นโด่งดังมากๆสำหรับลำโพงตัวนี้เสียงดีมากๆเลยนะครับสำหรับวงการ high-end ของเรานะฮะซึ่งแนวคิดและปรัชญาของ Klipsch นะครับเขามีหลักการในการให้คุณภาพเสียงนะครับมาหลายสิบปีแล้วนะครับเริ่มต้นที่ High Efficiency และก็ Low Distortion นะครับเขาเน้นประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับ และก็ให้ความเพี้ยนต่ำและน้อยที่สุดนะครับผมนะต้องเรียกว่าสำคัญสำหรับเครื่องเสียงดีๆเลยนะครับ แล้วก็ Wide Dynamic Range หมายถึงการให้ Dynamic Bandwidth ที่กว้างช่วงตอบสนองฉับพลันที่ดีนะครับ แล้วก็ลงได้ลึกนะครับ มีความกว้างด้วยนะครับ แล้วก็ Controlled Directivity นะครับ คือการควบคุมทิศทางนะครับของเสียงนะครับ และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ flat frequency response คือการตอบสนองความถี่นะครับ ให้มีความเที่ยงตรงมากที่สุด เรียกว่าผู้ผลิตผู้กำกับภาพยนตร์ต้องการให้นำเสนอเสียงออกมาอย่างไร แบรนด์ Klipsch ต้องการให้ออกมาเที่ยงตรงและสมจริงที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับ Klipsch นะครับต้องบอกว่าเทคโนโลยีของเขาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Tracktric Horns นั่นเองนะครับก็คือปากแตรเนี่ยแหละ horn นะครับโดยเขาใช้การพัฒนาตรงนี้มายาวนาน เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับในโรงภาพยนตร์ในประเทศอเมริกานะครับใช้ลำโพง Klipsch นะครับแบรนด์นี้นะฮะมากกว่า 50% ในอเมริกาครับและทั่วโลกนี้มากถึง 6,500 โรงภาพยนตร์เลยนะครับต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง และคุณภาพของ Klipsch เนี่ยเป็นที่ไว้ใจในคนที่รักการชมภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมาถึงวันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำนะครับบอกเลยว่าตื่นเต้น แล้วก็แบรนด์ Klipsch นี่ไม่มีผิดหวังจริงๆเลยนะครับหลังจากที่ผมฟังมาหลายปีแล้วนะครับโดยเฉพาะล่าสุดได้ทดสอบตัวนี้นะครับตัว R120SW นะครับ 12 นิ้ว Subwoofer ตัวนี้ให้คุณภาพเสียงเบสที่ดีมากๆผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก Subwoofer ของแบรนด์อื่นๆตรงที่ว่าบางแบรนด์เนี่ยมันให้เขาเรียกว่า Deep Bass เนาะลงไปลึกนะครับ ทิ้งตัวนะครับแต่สำหรับ Klipsch นั้นผมเรียกว่ามีความกลมกล่อมและก็เหมาะสมนะครับได้ทั้งต้น ได้ทั้ง deep นะครับสำหรับแบรนด์อื่นอาจจะ deep อย่างเดียวบางแบรนด์อาจจะมีต้นสวยอย่างเดียวแต่ว่า Klipsch นี่ผมรู้สึกว่าเขาให้ค่าความเป็นกลางอย่างที่เขาบอกว่า flat frequency response ได้เที่ยงตรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ sub เนี่ยมีความเป็นตัวเป็นตนนะครับในน้ำเสียงนะครับผมประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า sub ตัวนี้เป็นระบบแบบ Active ด้วย Active Subwoofer หมายถึงมี Amp Power อยู่ในตัวนะครับตัวนี้นะครับกำลังขับอยู่ที่ 200 วัตต์ RMS นะครับหรือ peak ถึง 400 วัตต์เลยนะครับเรียกว่ากำลังสำรองของเขาเหลือเฟือผมลองเปิดเพลงดูหนังด้วยนะครับแบบอัดเบสแบบหนักๆเลยนะครับพยายามทรมานเขาเต็มที่นะฮะแต่ก็จะเห็นว่าโอ้โหช่วงชักของเขาและพลังของเขาเหลือเฟือจริงๆนะครับชอบที่กำลังสำรองของเขานะครับผมอ่ะเรียกว่าใช้งานง่ายนะครับผมเสียบปลั๊กเปิดปึ๊บนะครับมีปุ่มปรับความถี่ความดังด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สามารถปรับเองได้ที่บ้านนะครับมีจุดตัดให้นะครับตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์จนถึง100 กว่าเฮิรตซ์เลยนะครับแต่แน่นอนเวลาเราตัดซับวูเฟอร์ความถี่ก็อยู่ที่ต่ำกว่า 80 เฮิรตซ์นะครับโดยความนิยมของพวกเรานะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับ พูดกันมาเยอะแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสทดสอบระบบเสียงของซับวูเฟอร์ตัวนี้ด้วยนะบอกอีกนิดนึงนี่คือซับวูเฟอร์ที่เป็นตู้เปิดนะครับ มี bass reflex หมายถึงมีท่อ port ระบายลมนะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเขาได้ออกแบบมาแล้ว ผมบอกเลยครับว่านี่คือแบรนด์ Klipsch ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับกับภาพยนตร์นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ต 2 ตัวอย่างด้วยกันนะครับ แล้วกลับมาสรุปพร้อมๆกันครับ
Or sound.
You're not having a good night, are you, John?
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. Buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your fever dream, can't you see getting closer? Just surrender, 'cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flying open. It's a preacher in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding all that you know.
So tell me, do you wanna go where it's covered in all the colored lights? Where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you.
This is the greatest show.
We light it up, we won't come down.
And the sun can't stop us now.
Watching it come true, it's taking over you.
This is the greatest show.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ บอกแล้วนะครับว่า โอ้โห Klipsch นะครับแบรนด์นี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยนะครับสำหรับรุ่น R120SW นะครับโอ้โหรุ่นนี้ 12 นิ้วผมว่าเป็นอะไรที่กลางๆนะ เหลือเฟือ ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับห้องอะไร ผมเรียกว่าห้องตั้งแต่มาตรฐานนะครับ4คูณ6เนี่ยนะครับผมว่าใช้ได้แล้วหรือ3คูณ4บางคนบอกเออเอา sub 10 นิ้ว 2 ตัวหรือ 12 นิ้ว ผมบอกเลยนะครับว่าใช้ 12 นิ้วครับ คุณจะได้ปริมาณเบสนะครับ ย่านความถี่ต่ำได้ดีกว่านะครับ แล้วคุณจะไปเติม 10 นิ้วอีกตัวหนึ่งก็ทำได้นะครับผมบอกเลยครับดูหนังนะครับ โดยเฉพาะหนังแอคชั่นนี่แบบสะใจสไตล์ของอเมริกาของเขานี่บอกว่าดุดันเสียงกระแทกกระทั้น dynamic ดีทั้งหัวเบสนะครับ แล้วก็แนวลึกแบบพอดีพอดีด้วยนะครับผมต้องเรียกว่าใช้งานง่ายราคามิตรภาพ ราคาสำหรับรุ่น R120SW ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 21,900 บาท แต่สำหรับพี่น้องนักเล่นเครื่องเสียงของเรา มีราคาพิเศษนะครับสำหรับบริษัท Sound Republic และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศของ Sound Republic เนี่ยเขาให้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทครับ โอ้โห น่าสนใจนะหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทคุณได้ Klipsch ไปครอบครองแล้ว นี่คือแบรนด์ที่เรียกว่าราคาไม่มีตกแม้กระทั่งมือสอง คุณก็แม่เรียกว่าเผลอๆนี่ราคาขึ้นมีกำไรอีกนะครับ เพราะช่วงนี้เครื่องเสียงเนี่ยทั่วโลกราคาขยับขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับอ่ะวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับใครที่รักการชมภาพยนตร์ หรือจะฟังเพลงนะครับ เอาซับวูฟเฟอร์ของ Klipsch หมื่นกว่าบาทตัวนี้ไปเสริมนะครับ ผมเชื่อเลยว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุข และก็ได้คุณภาพเสียงแบบ high-end ในราคามิตรภาพแน่นอน วันนี้ AUDIONICE ครับ ขอการันตีแล้วก็ชี้เป้าให้กับ Klipsch R120SW นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ควรพลาดครับสำหรับ Klipsch รุ่นนี้ สวัสดีครับ